กรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้แนะนำการเลือกใช้ฟิล์มยืดหุ้มห่ออาหารเพื่อช่วยเก็บรักษาอาหารให้สดใหม่ในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ที่หลายครอบครัวมีความจำเป็นต้องซื้ออาหารเก็บไว้ให้เพียงพอโดยเฉพาะผักผลไม้ที่ซื้อมาในปริมาณมากจำเป็นต้องเก็บรักษาในภาชนะที่ปิดสนิทเพื่อให้สดใหม่ป้องกันฝุ่นละอองหรือเชื้อจุลินทรีย์นอกจากการแยกเก็บใส่กล่องแล้วการเลือกใช้ฟิล์มยืดหุ้มห่ออาหารนับว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดพื้นที่ในการจัดเก็บและคงความสดใหม่และที่สำคัญฟิล์มยืดหุ้มห่ออาหารมีหลายชนิดที่ควรรู้จักเพื่อที่จะได้เลือกซื้อมาใช้ตรงกับประเภทของอาหารที่จะเก็บรักษา โดยนักวิทยาศาสตร์จากกลุ่มงานพลาสติกกองวัสดุวิศวกรรมกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะได้ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับชนิดของฟิล์มยืดที่มีคุณสมบัติต่างๆกันดังนี้ ฟิล์มชนิดโพลีเอทิลีนหรือว่า PE ถือว่าเป็นฟิล์มที่มีคุณสมบัติที่ให้ไอน้ำซึมผ่านได้น้อยแต่ก๊าซสามารถซึมผ่านได้ดีเหมาะสำหรับใช้ห่อผักและผลไม้สด ส่วนฟิล์มโพลีไวนิลคลอไรด์หรือว่า PVC นะคะมีคุณสมบัติยอมให้ไอน้ำและออกซิเจนไหลผ่านได้อย่างเหมาะสมส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้ห่ออาหารสดเพื่อช่วยรักษาความสดของอาหารเอาไว้เช่นเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้อปลาเป็นต้น ฟิล์มชนิดต่อมาก็คือโพลีไวนิลีดีนคลอไรด์หรือว่า PVDC ฟิล์มชนิดนี้มีคุณสมบัติเหมือนกับฟิล์มยืดที่ผลิตจาก PVC แต่ว่าจะทนความร้อนได้มากกว่าป้องกันการซึมผ่านของก๊าซและไอน้ำคงความสดของอาหารไว้ได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามการเลือกใช้ฟิล์มยืดควรเลือกซื้อชนิดที่เหมาะสมกับการใช้งานมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าหรือว่ามอก.โดยดูรายละเอียดและสัญลักษณ์ต่างๆข้างกล่องที่บรรจุเพื่อความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ